คุณจะไม่เชื่อเลยว่าเกิดอะไรขึ้นในศาล เด็กชายคนหนึ่งเปิดเผยความลับที่สะเทือนทั้งห้อง ทุกคนตกตะลึง เขากล้าหาญแค่ไหนในการหยุดผู้พิพากษาและเปิดเผยความจริงที่ไม่มีใครอยากรู้ คำสารภาพที่ทำให้ทุกคนช็อกจะทำให้คุณลุ้นจนขนลุก เปิดใจให้กว้างและตามไปดูเรื่องราวสุดสะเทือนใจที่ไม่เคยมีใครกล้าพูดถึง เด็กชายขัดจังหวะผู้พิพากษาในศาลเปิดเผยความลับที่ทำให้ทุกคนตกตะลึง ห้องพิจารณาคดีเงียบกริบ มีเพียงเสียงปากกาขูดกระดาษของผู้พิพากษา อากาศในห้องอึดอัดราวกับมีบางอย่างกดทับอยู่ แสงไฟนีออนเหนือศีรษะกระพริบวูบวาบ เสียงกระแอมเบาๆดังมาจากมุมห้อง เด็กชายตัวเล็กยืนอยู่กลางศาลดวงตาของเขามีแววหวาดกลัว มือของเขาสั่นเล็กน้อยแต่เขายังคงยกมันขึ้น ทุกสายตาจับจ้องมาที่เขา ผม ผมมีบางอย่างจะบอก เสียงของเขาแผ่วเบาแต่ชัดเจนพอให้ทุกคนได้ยิน ผู้พิพากษาหยุดเขียนเงยหน้าขึ้นมอง ทนายทั้งสองฝ่ายหันมาสบตากันด้วยความฉงน เด็กชายกลืนน้ำลายหัวใจเต้นแรง เขามองไปที่ชายคนหนึ่งที่นั่งอยู่ในกลุ่มผู้ฟัง ชายคนนั้นหน้าซีดเผือดท่าทางร้อนรน ความจริงคือ เสียงของเด็กชายสั่นเครือแต่ดังก้องไปทั่วห้อง ทุกคนกลั้นหายใจ บรรยากาศหนักอึ้งจนรู้สึกเหมือนอากาศในห้องกำลังหมดไป ดวงตาของเด็กชายฉายแววลังเลเพียงชั่วขณะ แต่แล้วเขาก็เอ่ยออกมา ผมเห็นทุกอย่างคืนนั้น เสียงของเด็กชายทำให้ทั้งห้องศาลเงียบกริบ ผู้พิพากษาขมวดคิ้วทนายทั้งสองฝ่ายโน้มตัวไปข้างหน้า ชายที่เด็กชายจ้องมองเริ่มหายใจถี่ใบหน้าซีดเผือดมากขึ้น ไม่มีใครเชื่อผมแต่ผมรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆ มือของเด็กชายกำแน่นดวงตาของเขาฉายแววหวาดหวั่น เสียงฝีเท้าของเจ้าหน้าที่ศาลดังขึ้นเบาๆเมื่อพวกเขาขยับตัว ทุกคนในห้องเริ่มกระซิบกระซาบกันด้วยความสงสัย ผู้พิพากษาเคาะค้อนเสียงดัง เงียบทุกคนเงียบ เสียงของเขาหนักแน่นแต่แฝงไปด้วยความตึงเครียด เด็กชายสูดหายใจเข้าลึกเขารู้ว่าไม่มีทางหันหลังกลับแล้ว เขามองชายคนนั้นตรงๆอีกครั้ง ผมเห็นคุณยืนอยู่ตรงนั้นในห้องนั้น ชายคนนั้นสะดุ้งดวงตาเบิกกว้าง มีเหงื่อผุดขึ้นตามไรผมของเขา คุณบอกว่าไม่อยู่ที่นั่นแต่ผมเห็นคุณ เสียงของเด็กชายก้องไปทั่วห้องพิจารณาคดี มีเสียงฮือฮาจากผู้ฟังหลายคนหันไปมองชายคนนั้นด้วยสายตาตื่นตระหนก ชายคนนั้นขยับตัวไปมาอย่างกระสับกระส่าย ไม่เป็นไปไม่ได้ แกโกหก เสียงของเขาสั่น แต่ดวงตาของเขาเผยความตื่นตระหนกที่ไม่อาจซ่อนเร้นได้ เด็กชายกัดริมฝีปากหัวใจเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกมา เขามองไปที่ผู้พิพากษาแล้วกล่าวด้วยเสียงแน่วแน่ ผมรู้ว่าใครเป็นคนทำ ห้องศาลตกอยู่ในความเงียบสนิท ทุกสายตาจับจ้องที่เด็กชายผู้พูดด้วยเสียงที่หนักแน่น ชายคนนั้นเริ่มเหงื่อท่วมตัวเขาไม่สามารถหลบสายตาของทุกคนได้ มันเป็นคุณ คุณฆ่าคนคนนั้น คำพูดของเด็กชายทำให้ทุกคนในห้องตกตะลึง ผู้พิพากษาถอนหายใจหยิบปากกาขึ้นมาเขียนบางอย่างอย่างเคร่งเครียด ทนายฝ่ายจำเลยกัดฟันรู้สึกถึงความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้น ชายคนนั้นตัวสั่นมองไปที่เด็กชายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ คุณพูดอะไรเสียงของชายคนนั้นอ่อนแรงลง เด็กชายยืนตรงร่างกายของเขายังสั่นแต่เขาไม่ยอมย่อท้อ คุณคือคนที่ทำให้พ่อของผมตายเขาพูดเสียงดังจนทุกคนได้ยินชัดเจน บางคนในห้องเริ่มขยับตัวไปมาบางคนก็ยืนขึ้นอย่างตกใจ ชายคนนั้นหน้าซีดเผือดเขาไม่สามารถหลบหลีกได้อีกแล้ว คุณโกหกเขาตะโกนแต่เสียงของเขามีแต่ความอ่อนแรง เด็กชายเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นใจไม่ใช่โกหก ผมเห็นทุกอย่าง ทุกคนในห้องมองเขาด้วยสายตาที่ไม่อยากเชื่อ บรรยากาศในห้องนั้นแน่นขนาดไปด้วยความตื่นตระหนก ในที่สุดชายคนนั้นก็หลุดคำพูดที่ทำให้ทุกคนช็อก ผมทำจริงๆ เสียงของเขาดังออกมาอย่างหมดแรง ใบหน้าของเขาซีดเผือดเหมือนคนที่หมดหนทางแล้ว เด็กชายยืนอยู่ตรงนั้นเหมือนทุกสิ่งในห้องได้หยุดเวลา ทุกคนในศาลตกใจอย่างสุดขีด เสียงอึดอัดในห้องเริ่มเต็มไปด้วยการสะท้อนของคำสารภาพนั้น ทุกคนในห้องเกือบไม่เชื่อหูตัวเอง ชายคนนั้นก้มหน้าลงเหงื่อไหลออกมาจนชุ่มไปทั้งหน้า เขาสูดหายใจอย่างหนักราวกับต้องการหาคำอธิบาย แต่คำพูดของเขากลับขาดหายไปในลำคอ ผม ผมไม่อยากทำ แต่ผมไม่มีทางเลือก เสียงของชายคนนั้นสั่นสะท้านราวกับเขากำลังยอมรับความจริงที่เขาไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้อีกต่อไป ทนายฝ่ายโจทก์เริ่มเขียนบางอย่างลงในเอกสารอย่างเร่งรีบ ผู้พิพากษามองไปที่ชายคนนั้นด้วยความจริงจัง คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่คุณเพิ่งทำไปจะทำให้คุณต้องรับผิดชอบอย่างไร ชายคนนั้นเงยหน้าขึ้นมาลมหายใจของเขาหอบถี่ แต่เขาก็ไม่สามารถหลบสายตาของทุกคนได้ ผม ผมพร้อมรับโทษทุกอย่าง ทุกคนในห้องพากันสะดุ้ง แล้วบรรยากาศก็เต็มไปด้วยเสียงของความตกใจจากผู้ฟัง เด็กชายยืนนิ่งด้วยแววตาที่แข็งแกร่ง เขารู้ดีว่าความลับที่เขาเปิดเผยออกไปนั้นจะเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล แต่เขาก็ยังรู้สึกถึงความยุติธรรมที่ได้กลับคืนมา ทุกสิ่งในห้องนั้นเงียบไปอีกครั้ง และในที่สุดก็ถึงเวลาที่คำตัดสินจะต้องออกมา ผู้พิพากษาเคาะค้อนลงเสียงดัง ศาลจะพิจารณาเรื่องนี้อย่างละเอียด คำพูดของเขาดังขึ้นในห้องที่ยังคงเงียบอยู่ เด็กชายยืนอยู่ในสถานการณ์ที่ยากจะคาดเดา เขาไม่ได้รู้สึกดีใจหรือลอยตัวจากความสำเร็จ แต่ในใจเขารู้ว่าเขาทำสิ่งที่ถูกต้องแล้ว ชายคนนั้นถูกเจ้าหน้าที่ศาลพาตัวออกจากห้องอย่างรวดเร็ว ใบหน้าของเขายังคงซีดเซียวหายใจติดขัด ทนายฝ่ายจำเลยได้แต่ยืนนิ่งหยิบกระดาษบางอย่างขึ้นมาเช็คอีกครั้ง ทุกคนในห้องต่างมองไปที่เด็กชายด้วยความเคารพ ไม่ใช่เพราะการกระทำของเขาเท่านั้น แต่เพราะเขากล้าหาญพอที่จะเผชิญกับความจริงที่น่าสะพรึงกลัว ในขณะที่เด็กชายยังคงยืนนิ่งรู้สึกถึงแรงกดดันที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน เขากลับรู้สึกถึงความโล่งใจที่ท่วมท้นไปทั่วร่างกาย แม้ว่าความยุติธรรมจะได้รับการพิสูจน์แล้วแต่ชีวิตของเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป บางครั้งการเผชิญหน้ากับความจริงอาจเป็นเรื่องที่ยากที่สุดในชีวิต และในวันนี้เด็กชายคนนี้ได้พิสูจน์แล้วว่าเขากล้าที่จะทำสิ่งที่หลายคนไม่กล้าทำ ขณะที่แสงไฟในห้องศาลค่อยๆสลัวลง ทุกคนต่างรู้ว่าเหตุการณ์ในวันนี้จะเป็นที่จดจำไปอีกนาน แสงไฟในห้องศาลเริ่มหรี่ลง แต่ความรู้สึกหนักอึ้งยังคงค้างอยู่ในอากาศ เด็กชายหันหลังกลับไม่หันไปมองชายที่ถูกพาตัวออกไปอีก เขารู้สึกถึงลมหายใจของตัวเองที่ยังคงเร็วและแรง เหมือนเขาเพิ่งผ่านพายุที่โหมกระหน่ำ ทุกคนในห้องยังคงยืนนิ่งมีบางคนที่ตาแดงจากความตื่นเต้นและความสะเทือนใจ ทนายฝ่ายโจทก์หันไปมองเด็กชายด้วยความเคารพ คุณทำได้ดีมาก ทนายพูดเบาๆ เด็กชายไม่พูดอะไรเขายิ้มบางๆและเดินออกจากห้องศาล แม้ว่าเขาจะรู้ว่าอนาคตของเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว แต่เขาก็ไม่ได้รู้สึกเสียใจ การตัดสินใจของเขาวันนี้จะทำให้เขากลายเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้น ทุกๆก้าวที่เขาก้าวออกจากศาลเหมือนกับการก้าวออกจากความกลัว และเข้าหาอนาคตที่เขาสามารถควบคุมได้ด้วยตัวเอง ในที่สุดเด็กชายก็ก้าวออกไปจากห้องนั้น ศาลตกอยู่ในความเงียบ แต่การเปิดเผยความลับในวันนี้จะยังคงก้องกังวานอยู่ในใจของทุกคน มันจะเป็นบทเรียนที่ไม่มีวันลืม เมื่อเด็กชายเดินออกจากศาลไปข้างนอกเขาสูดอากาศบริสุทธิ์เข้าไปลึกๆ อากาศเย็นสบายหลังจากวันที่ร้อนอบอ้าวและเขารู้สึกเหมือนว่าโลกนี้กว้างใหญ่ขึ้นอีกครั้ง เขาหันไปมองอาคารศาลที่ค่อยๆจางหายไปในระยะห่าง เขาอาจจะไม่รู้ว่าชีวิตข้างหน้าจะเป็นอย่างไรแต่เขารู้ว่าเขากล้าหาญพอที่จะทำสิ่งที่ถูกต้อง วันนั้นจะเป็นวันที่เขาจดจำไปตลอดชีวิต เด็กชายเดินต่อไปข้างหน้าแม้เส้นทางข้างหน้าจะยังไม่ชัดเจน แต่ในใจของเขากลับรู้สึกถึงความแข็งแกร่งที่เกิดขึ้นจากการเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้อง เสียงฝีเท้าของเขาดังในยามค่ำคืนเหมือนเสียงของการเริ่มต้นใหม่ โลกอาจยังคงหมุนไปแต่วันนี้เขาได้เป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลง และในที่สุดเขาก็รู้สึกได้ว่าเขาพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่งที่กำลังจะเข้ามา เรื่องราวในศาลจบลงแล้วแต่มันเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเดินทางใหม่ของเขา เด็กชายได้เปิดเผยความลับที่สะเทือนใจทุกคน และเขาก็ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยความจริงที่ไม่มีใครสามารถพรากไปจากเขาได้